หอมมาก ผัดไทยประตูผีอุ้ยดูเส้นดูเส้น
ยังยังไม่กินอีกเมื่อยมือแล้วนะ เฮ้ยดาวเขาบอกเป็นที่แรกและเป็นที่เดียวในประเทศไทย
อะไรอ่ะ เอ๊ะลูก เขาบอกว่าผัดไทยประตูผีอร่อย ครั้งแรกเลยนะ จะเป็นยังไงตามมาดู
อ่า มาถึงแล้วผัดไทยประตูผีด้านในเลยครับไปเลยเปิดแอร์เย็นสบายมากเลยอ่ะไม่ต้องกลัวร้อน
มาที่นี่ต้องกินผัดไทย นี่ให้ดูเมนูนะคะนี่ แนะนำเลยก็คือผัดไทยประตูผีต้องมากินเลยนี่
ผัดไทยเส้นจันทร์เจอกันนานเฮ้ยวันนี้เข้ามาตีมคู่
วันนี้ตีมตีมเขียวอะ
ตีมเขียว
แน่แน่แน่ตีนขาวตีนสั่งยัง
เออ <laughs> สั่งแล้วสั่งแล้ว
แต่ที่ชอบจริงๆกันเนี่ยผัดไทยกุ้งสดห่อไข่ดั้งเดิมต้องสั่งนี่เลยและอีกอย่างต้องสั่งคือน้ำส้ม
ส้มเหรอ
ใช่ไม่สั่งไม่ถือว่าผิด
เหรอ
น้ำส้มขวดใหญ่ขวดหนึ่งครับผม
น้ำส้มอะไรนะพี่น้ำส้มคั้นเหรอส้มคั้นก็ทำเองเลยนะเด็ดมากมาต้องกินนะครับน้ำส้มคั้น
นี่ทีเด็ดต้องลองพี่เหนือบอกว่าต้องลองน้ำส้มเป็นน้ำส้มที่คั้นสดเลยนะคะ
เขย่า <laughs> อันนี้แค่การเขย่านะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดเดียวพอดาวอ่า
ไม่อยาก ไปก่อนครึ่งเนื้อไม่ใช่แก้วแรกเนื้อมันแก้วแรกอยู่เนื้อแรก
ของเธอครึ่งแก้วของฉันเต็มแก้ว
เดี๋ยว
น้ำส้มน้ำส้ม
ส้มน้ำส้ม น้ำส้มแล้ว ลองชิมดู
อืมอร่อยจริง
ดีไหม
อร่อยจริงอ่ะเหมือนกินส้มสดๆเลยอ่ะเนื้อเป็นตอนๆแบบนี้เลยอร่อยมาก
เออ เขาหูเบิร์ดว่าอยู่ใส
อ๋อเหรอ
<laughs> อ๋อเหรอ
อ๋อมันเป็นชิ้นอ่ะ
ลืมไปลืมไปว่ามาจากแลนด์
เออ ลืมลืมลืม
ใส่อะไร
คนเหนือ
<laughs> นี่ครับ
เหลืออะไรจ๊ะ
เหนืออุบล
เอาไป
เฮ้ย
นะ
อร่อย เขาบอกว่าให้กินทันทีนะคะมันถึงจะอร่อย หอมมากนี่ผัดไทยประตูผี
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เมนูผัดไทยเส้นจันทร์มันกุ้งกุ้งสดนะคะ
ห่อไข่ด้วย
ห่อไข่ เอ้ยน่ากินมากนี่อ้า
เออแล้วมีมะนาวใส่ถั่วใส่พริก
อุ้ยดูเส้นดูเส้นยังไม่ปรุงนะชิมก่อนอยากรู้รสชาติ original เป็นยังไง อืม ไม่แต่ที่จริงไม่ปรุงก็อร่อยนะ
อ่า
เฮ้ยอร่อยมากอันนี้กินแบบไม่ปรุงเลยนะยังอร่อยเลยอ่ะ
ดูดูดู งับเขาให้โอ้โหดูเส้น
อื อร่อย
อร่อยไหม
อืมข้าวเหนียวอร่อยมาก
กินนี่เสร็จก็มนต์นมสดมนต์นมสดออกมาเอ้ยเดี๋ยวก็เผือกอะไรนะที่บอกเนี่ย
ยุ้ยเผือกทอด
อ่ายุ้ยเผือก
ทอดชัยชัยปลาหมึกย่าง
ยุ้ยเผือกทอด โอ้โห
ถ้ามาแถวนี้ไม่ได้มีแค่ผัดไทยประตูผีแน่นอน ของกินเยอะมาก เตรียมท้องมาเลย
จริงอ่ะ
ผัดไทยกับน้ำส้มมาแล้วต้องสั่ง ไม่เปลี่ยนนะเธอ
เฮ้ย
ดู
ยังยังไม่กินอีกเมื่อยมือแล้วนะ
ดูให้ดูเส้น
เอาเร็ว
ให้ดูเส้น
เอ้ยไป สมกับหิว สมกับหิวจริงๆ
รสชาติไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนบอกเลยว่ารสชาติอร่อยตั้งแต่ยังไม่ปรุงเลย
ดูกุ้งนี่กุ้งตัวใหญ่มาก
อืมดูกุ้ง อันนี้ไม่ใช่กุ้งธรรมดานะ
กุ้งอะไร
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คนละกุ้งแล้วดาว ตอนแรกนึกว่ากุ้งสุธิราชนะ ผมคิดไปโน่นเลยนะ มากุ้งแช่เลยเลย
กุ้งเนื้อสดเด้งมากเลยนะคะ
เดี๋ยวผมลองชิมดูครับ อืม อร่อยจริง ที่กินร้อนๆนะอร่อยมาก อร่อยไหม
อร่อยมากเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยดาว เขาบอกเป็นที่แรกและเป็นที่เดียว ดูดิ เป็นที่แรกและเป็นที่เดียวในประเทศไทย
อะไรอ่ะ เอ๊ะลูก
ไม่อยากให้กินเลยลูกกินอย่าให้เดี๋ยวไปเลย เป็นไงพี่ดูบอกดูนู่นสิ
ของคนแพ้
จ่ายเองเลย
เอา พี่ผายกูเรื่องใหญ่มากเลย เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวหัวแตก ไม่ผิดหวังเลยครับ
ทิพย์สมัยผัดไทยประตูผีอร่อยมากแนะนำเลย แน่นมากเลยใครหาผัดไทยอร่อยแนะนำร้านนี้เลยทิพย์สมัยผัดไทยประตูผีโอเคเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะฝากกดติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย